อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ความเปลี่ยนแปลงชี้แจงได้นะครับ เรื่องความเปลี่ยนแปลงอันนั้นก็คือสิ่งที่เราต้องยอมรับเป็นอันดับแรกว่าทุกคนบนโลกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายและจิตใจ รวมถึงสภาพแวดล้อมด้วย อันนี้เราต้องยอมรับก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ซึ่งเราควบคุมมันไม่ได้ หรือควบคุมได้ยาก แต่บางครั้งมันก็ไหลไปตามสถานการณ์ ผมยกตัวอย่างข่าวสังคมในช่วงนี้เรื่องวงการสงฆ์แล้วกัน ไม่ผู้ชื่อมีพระอยู่องค์หรือหลายองค์ ซึ่งจุดเริ่มต้นอาจจะแค่ หลบเลี่ยงหนีคดีหรือ กลัวอะไรด้วยวุฒิภาวะตัวเองยังอายุยังเยาว์วัย นะก็แค่ผิดตรงนั้นไป แล้วก็พอเข้ามา บวชเรียน เข้าใจทางธรรมมากขึ้น อยากจะมีส่วนทำให้พุทธศาสนาดี ก็เลยมีความตั้งใจทำก็ทำความดี สังเกตง่ายๆนะ เริ่มจากทำไม่ดี กลับมาเริ่มทำดี พอทำดีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งอย่าเรียกว่าจุดอิ่มตัวเลย ถึงจุดที่ว่ามันมีสิ่งเร้าจากภายนอก อย่างที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไม่ได้ ตัวเราเปลี่ยนไม่ได้ คนรอบข้าง สิ่งเร้าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไม่ได้ มันทำให้ความคิดเปลี่ยน แล้วก็อาจจะไปทำในสิ่งที่มันไม่ค่อยดีนะ สลับปนไปปนมาอย่างนี้ แล้วก็ดำเนินชีวิตจน อย่าเรียกว่าโป๊ะแตกหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้คนรู้ แล้วก็เข้าไปขุด เข้าไปหรือว่าคุณทำอะไรมาบ้าง แน่นอนอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าทุกคนมีส่วน ดีและส่วนไม่ดี แต่เมื่อคุณโดนรื้อ เขาจะไม่ได้รื้อส่วนดีหรอก เขาจะรื้อส่วนไม่ดีของคุณออกมา อันนี้คือคนที่หนึ่ง คนที่สองเป็นดาราผู้หญิงนะก็เป็นข่าวช่วงนี้เหมือนกัน บางทีสิ่งที่ มันเกิดมันเป็นแค่ความกลัวเล็กๆ กลัวนู่นกลัวนี่หรืออาจจะเป็นด้วย สารแอลกอฮอล์ ที่เขาถูกจับ ขณะขับรถ แล้วมันทำให้เรื่องบานปลายใหญ่โต อันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงอีกแบบหนึ่งว่าเราต้องชั่งน้ำหนัก อยู่กับใจตัวเองว่าเราอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วบางทีเรื่องมันใหญ่อยู่แล้ว อย่าทำให้มันใหญ่บานปลายขึ้น ไอ้สิ่งนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะแนวความคิดของเราที่ผิดเพี้ยน แค่ ห่วงจะเป็นเรื่องเป็นข่าว มันก็อาจจะบานปลายไปเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า และสุดท้าย สองเรื่องแรกเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องในหนังที่ดูมาเมื่อคืนใน Netflix ก็คุณ ดาราเกาหลีที่ดังมากๆ เอาง่ายๆว่าเขาย้อนกลับไปเมื่อสักปี 97 หรืออะไรอย่างนี้ เขาและครอบครัวต้องไปอยู่โคลอมเบีย มีความลำบากในช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ยากลำบาก นะครับก็ต้องย้ายไปอยู่โคลัมเบียเขาจากเด็กขนของจากเด็กที่ไม่เป็นอะไรเลยครอบครัวไปทำงานแบบ labor นะครับจนเขาเติบโตขึ้นมาอยู่มา7 5 ปี7 ปี10 ปีจนเขาเริ่มใหญ่โต ไอ้วันที่เขามาพึ่งพาผู้ใหญ่ที่นี่หรือเขาไปทำงานกับ <coughs> ลูกพี่ที่เขารัก ก็กลับต้องกลายมาเป็นศัตรูจนวันหนึ่งต้องฆ่าแกล้งกัน ไอ้นี่แหละคือความเปลี่ยนแปลงซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่เราต้องควบคุมมันให้ได้ว่าถ้าจิตใจเรา ค่อยเขวไปในทางที่ร้ายหรือไม่ดีแล้วเนี่ยเราต้องย้อนปรับตัว วันนี้กลับมานะครับอันนี้คือ3เรื่องที่อยากจะแชร์เบาๆเล็กๆกลับมาตรงที่บอกว่าเราต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ อย่างเข้าใจไม่ผิดนักวิทยาศาสตร์นะฮะท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่แม่นนะแต่คร่าวๆว่าเขาเคยบอกว่าเซลล์ร่างกายเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ7 ปีถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะครับ เหมือนกับเซลล์ทั้งหมดในร่างกายเราจะโดน สลายไปแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แปลได้ว่าเราเกือบทั้งตัวเราใน7 ปีเราแทบจะเป็นคนใหม่ อันนี้สิ่งแรกที่เราบางคนอาจจะไม่รู้ถึงเรารู้เราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วเราเปลี่ยนแล้วมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไหมชีวิตเราเกิดจากความคิดหรือเกิดจากยีนเกิดจากเซลล์อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นคนรอบข้างคนข้างๆเราเขาก็ต้องเปลี่ยนของเขาด้วยสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่และสภาพแวดล้อมโลกเราสึนามิโลกร้อน อย่างช่วงนี้มีพายุฝนมันก็ย่อมจะต้องเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเรายากที่จะควบคุมอะไรได้แค่เราทำความเข้าใจแล้วแก้ไขไปตามสถานการณ์เรียนรู้กับความเปลี่ยนแปลงนั้น แล้วเมื่อการเปลี่ยนแปลงมันดำเนินไปเราแก้ไขไปแล้วที่สำคัญเราต้องชี้แจงได้ ว่าอะไรมันเกิดต้นเกิดกลางเกิดปลาย นั่นคือสิ่งสำคัญ ผิดได้แต่ ต้อง ยอมรับ ให้อภัยตัวเอง และยอมรับผิด